สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่แอนอยากจะมาพูดถึงประเด็นดราม่าจากคุณ Skizz TV นะคะ ดราม่านี้มันเกิดจากการที่มีคนนะคะนำคอมเมนต์ภาษาอังกฤษของคุณ Skizz TV เนี่ยไปใช้เป็นสื่อในการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ด้วยการเอาคอมเมนต์ของคุณ Skizz เนี่ยไปโพสต์ในเพจของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าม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 าเรามาเรียนภาษาอังกฤษกันดีกว่า ซึ่งไม่มีการเบลอชื่อของคุณ Skizz TV แต่อย่างใดนะคะ เราก็เป็นการสอนที่เหมือนจี้เลยนะคะว่าผิดตรงนี้ผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ผิดตรงนี้อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะจี้ประเด็นค่อนข้างเยอะนะคะ คือละเอียดยิบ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 แก้เป็นข้อๆเลยนะคะ ว่าผิดอะไรตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการเอามาแก้เป็นจุดประเด็นประเด็นประเด็นแบบนี้พี่แอนมองว่าเออมันก็เยอะไปนิดนึงเนาะที่สำคัญถ้าหากว่าอยากจะสอนภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยทำไมถึงไม่เบลอชื่อของเจ้าของโพสต์สักหน่อยนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เจ้าของโพสต์เนี่ยเขารู้สึกไม่ดีนะคะ ที่สำคัญนะคะในมุมมองของครูสอนภาษาอังกฤษคนนี้นะคะ ครูพี่แอนแค่รู้สึกว่าการใช้ภาษาอังกฤษนะคะถ้าเราใช้เพื่อการสื่อสารเราพูดออกไปเราเขียนออกไปแล้วเขาเข้าใจเราได้มัน make sense สื่อสารตรงกัน นั่นคือโอเคแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นการโพสต์ในคอมเมนต์น่ะเข้าใจปะนะคะ คือคุณ Skizz TV เนี่ยเขาแค่ไปคอมเมนต์นะคะในช่อง YouTube ของฝรั่งท่านหนึ่งนะคะ โดยการคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันใช้เพื่อการสื่อสาร มันไม่ได้ใช้เพื่อเอาไปสอบนะคะ พี่แอนบอกแล้วว่าไอ้การกระทำแบบนี้เหยียดกันเอง ล้อเลียนกันเอง หัวเราะกันเอง เวลาที่เห็นคนไทยด้วยกันเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษ มันยิ่งปลูกฝังอะให้คนไทยกลัวการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพราะเรามัวแต่กลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าเราใช้ผิดเราก็คงโดนเหยียดเหมือนที่คุณ Skizz TV โดนเหยียดแน่เลย โอเคงั้นเราไม่ใช้แล้ว เข้าใจปะมันคือการสร้างค่านิยมประหลาดประหลาดให้คนไทยอ่ะไม่กล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษสักทีนึง คือช่วงแรกๆเนี่ยคนก็จะคอมเมนต์หัวเราะเหยียดนะคะ ดูถูกการใช้ภาษาอังกฤษของคุณ Skizz TV เนี่ยค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเพจดังๆเนาะที่เขาเอาเรื่องนี้นะคะไปพูดถึงนะคะ สุดท้ายดราม่าก็มาลงที่เพจที่เอาคอมเมนต์ของคุณ Skizz TV ไปสอนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะว่าเฮ้ยคุณจะเอาคอมเมนต์ของคนอื่นมาสอนอย่างน้อยคุณเบลอชื่อเขาหน่อยนึงเขาจะได้ไม่เสียหายนะคะ ที่สำคัญคุณ Skizz TV ก็ยังมีการออกมาโพสต์ด้วยนะคะว่าเนี่ยคนไทยเราทำไมถึงเหยียดกันเก่งขนาดนี้ ถ้ายังเหยียดกันเก่งขนาดนี้ ดูถูกกันเก่งขนาดนี้นะ สุดท้ายยังไงคนไทยก็ไม่มีทางหรอกที่จะเก่งภาษาอังกฤษ เพราะเรามัวแต่เหยียดกันเอง เรามัวแต่กดขี่กันเองนะคะ ไม่ให้พวกเราเติบโต ใครเติบโตแล้วผิดนิดผิดหน่อยก็คือเหยียดก็คือด่าก็คือล้อเลียนนะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษคนหนึ่งนะคะครูพี่แอนมองว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมไม่สมควรที่สำคัญอย่าลืมค่ะ ภาษาอังกฤษถ้าหากเราอยากจะใช้เพื่อการสื่อสารให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูดหรือเขียนออกไป ไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยแกรมม่าอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ได้อ๋อเจ้เยอะแยะมากมายนะคะ เข้าใจค่ะถ้าอยากให้เป๊ะมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอไม่เป๊ะแล้วมาเหยียดกันเองนะคะ ประเด็นตรงนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็อยากให้ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่แอนเพิ่งจะได้ยินเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เราก็รู้สึกว่าในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษคนหนึ่งที่พยายามปั้นให้คนไทยทุกคนมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย เรารู้สึกว่าเราต้องออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้สักหน่อย ถ้าหากว่าเราอยากนำอะไรมาสอนนะคะนำคอมเมนต์คนอื่นมาสอนนำสิ่งที่คนอื่นพิมพ์ผิดมาสอนเนี่ย เราต้องเบลอชื่อของเจ้าของโพสต์นั้นๆด้วยนะคะ หรืออาจจะเอามาพิมพ์ใหม่เองไหม หรืออาจจะเป็นการเอามาพูดถึงโดยการไม่ต้องไปอ้างอิงถึงฝ่ายนั้นก็ได้นะคะ มันไม่ได้ดูดีเลยนะคะ การที่เราเอาคอมเมนต์ของคนอื่น หรือเอาความผิดพลาดของคนอื่นมาประกาศให้โลกรู้อ่ะ คือเอาจริงๆนะเราไม่ได้ดูเก่งนะ เราดูเป็นคนขี้อวดอะค่ะ ถ้าหากว่าเก่งจริงๆ แล้วก็มีมารยาทนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะเคารพสิทธิของคนอื่นนะ พี่แอนขอให้เบลอชื่อหน่อยก็ดีนะคะ คนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะ พิมพ์ผิดภาษาไทยเราก็เคยพิมพ์ผิดบ้าง ไม่เคยพิมพ์ตกกันหรอ ทุกคนก็เคยพิมพ์ตก เคยพิมพ์ผิด เคยพิมพ์เว้นวรรค เคยนู่นนี่นะ ความผิดพลาดมันเป็นเรื่องปกติ หยุดทำให้ความผิดพลาดของคนอื่น เป็นเรื่องตลกที่เราจะเอามาล้อเลียนล้อเล่นเป็นประเด็นให้เราหัวเราะเลยเถอะค่ะ การหัวเราะบนความทุกข์ของคนอื่น หรือการหัวเราะบนความพยายามของคนอื่น มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอกค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพจครูพี่แอนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ